สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าตรู่ของเยอรมันนะคะ วันนี้เราจะไป ที่สถานีรถไฟกัน โดยที่ไม่ต้องเลท ระหว่างทางก็ชมวิวสวยๆสองข้างทางไปก่อนนะคะ แต่จะบอกว่าวิวสวยๆที่ว่านี้ มันมีความโหดร้ายกับเรามากเลยนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นมากๆ มาที่นี่ทีไร เวลาออกไปไหนออกจากบ้านลำบากวุ่นวายมากเลยค่ะ ต้องส่งเครื่องตลอดไม่รู้ทำไม ระหว่างทางยังหนาวไม่เสร็จเลยฝนตกซะแล้วและหยุดอีกแล้ว ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะสถานีรถไฟ อากาศตอนนี้หนาวมาก ต้องใส่ถุงมือ โอ้ย อายุเยอะก็เงี้ย ตอนนี้ก็จะเป็นอากาศรอบๆของ บริเวณสถานีรถไฟนะคะ ก็จะมีบ้านเรือนหรือออฟฟิศ ไม่แน่ใจ ไปค่ะ ได้เวลาละ เดินไปรอรถไฟกันดีกว่า จะได้ไม่ตกรถไฟกัน ตอนนี้ก็ กำลัง ลงใต้ดินแล้วก็ไป อีกชานชาลาที่3นะคะ แล้วก็ขึ้นไป อยากจะบอกว่า อากาศ โคตร เย็น และแล้วรถไฟที่เรารออยู่ก็มาช่วยชีวิต เรานะคะ ถึงกรุงเวียนนาแล้วเพื่อที่จะต่อรถไฟอีกขบวนไป กรุงวอร์ซอนะคะ ประเทศโปแลนด์ค่ะ หลังจากนั่งรถไฟมาประมาณ3ชั่วโมง มันก็จะทำให้ หน้าตาเราค่อนข้างบวมนะคะ ไปค่ะ ได้เวลาละ เราต้องไปรอรถไฟกันก่อน เดี๋ยวจะตกรถไฟ เดินค่ะ โอเค ถึงชานชาลาที่ถูกต้องแล้วนะคะ รถไฟขบวนนี้ไม่ใช่ขบวนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นรอขบวนถัดไปค่ะ แล้วว่างๆก็เซลฟี่ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อน ก่อนที่รถไฟของเราจะมา อากาศก็ยังหนาวเหมือนเดิม มาแล้วรถไฟขบวนของเราที่จะมุ่งหน้าไปสู่กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ของเราวันนี้ เย้ดีใจ
Sure?
ถึงแล้วพร้อมลง โอ้ย6 ชั่วโมง เหนื่อยอะ ที่นี่ก็จะเป็น Central Station ของกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์นะคะ มาที่นี่ครั้งที่2แล้ว ครั้งแรกขับรถมาเองค่ะ ส่วนครั้งที่2นี้ก็อยากนั่งรถไฟชมวิว เมื่อยหลังมาก อันนี้ก็จะเดิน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 ไปเรื่อยๆนะคะ เดินขึ้นไปหาทางออก ออกมาแล้วก็จะเจอห้างสรรพสินค้าแล้วก็ตึกที่โดดเด่น ตั้งตระหง่านในกรุงวอร์ซอตึกนี้ที่คลาสสิกที่สุดนะคะ คือตึก Palace of Culture and Science ถึงแล้วในที่สุดห้องพักของเรานะคะ ตอนนี้ก็ชมความสวยและสมบูรณ์ของห้องกันเลยนะคะ ใช้บริการ Airbnb ค่ะ ราคาเหรอคะ ต้องไปถามแฟนอีกครั้งหนึ่งอะจำไม่ได้ค่ะ แต่ดูโดยรวมแล้วห้องสวยเนาะ วิวก็สวยมาก ชอบ ถูกใจห้องนี้เพราะตึกนี้เลยค่ะ และวิว สวยจริงๆ ไม่รู้เนาะ ความสวยมันก็อยู่ที่คนชอบ ว่าด้วยเรื่องห้องอาบน้ำค่ะ ทุกอย่างดูมินิมอลไปหมด แม้กระทั่งตอนอาบน้ำเนี่ยนะคะ ป้องเป้งป้องเป้งป้องเป้ง ด้วยแขนและขาอันยาวของเรา <laughs> แต่ก็รู้สึกคุ้มค่านะคะ เพราะว่าเขาใช้ พื้นที่โดยจำกัด ได้ดูดีมาก จริงๆแล้วแฟนบอกว่า ทำไมจะต้องกว้างขวางมากมายในเมื่อเรา ไม่ได้ใช้เขาแบบ ตลอด ก็แค่อาบน้ำวันละ 2-3 ครั้งเป็นอย่างต่ำ แค่นั้นเอง แต่โดยรวมก็ดูดีนะคะ สวยดี มินิมอล อยากได้ นาฬิกาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ นาฬิกาตายมั้ง <laughs> ไม่ได้สังเกต ไปค่ะ ไปดูวิวข้างนอกกัน นี่ สวยไหมคะ แสงไฟบนตึกสวยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เหลือง ก็คือ สีธงชาติของประเทศยูเครนนะคะ ถึงเวลานะคะสำหรับตากล้องจำเป็นของเราค่ะ หลังจากที่อ้อนวอนมาเป็น เวลา 1 วัน 28 ชั่วโมง ก็ได้ตามภาพนะคะ จะสั่นๆหน่อยนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนดูดีนะคะ แต่ที่มูนเฟสเนี่ย เป็นเพราะตากล้องล้วนเลยค่ะ นี่วิว เฮ้ย ภูมิใจจริงๆเลย ต้องฝึกเขามากกว่านี้ Thank you นะจ๊ะ ที่รัก หลังเสร็จสิ้นก็มานี่เลยค่ะ ไวๆของเราค่ะ แก้หิวไปก่อน เช้าแล้ว โอ้โห หนาวแถมยังมีหมอกอีก ดูสิคะ ทุกคน เห็นยอดตึกไหม ไม่เห็นนะคะ ชมตึกเสร็จแล้ว เราก็มาจัดที่นอนกันนะคะ จัดให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน ได้แค่นี้ละ จากนั้นเราก็มาทำอาหารโปรดที่เราชอบนะคะ ก็คือมาม่าเกาหลีของเรานี่เองนะคะ เป็นราเมง เขาจะใส่ไส้กรอกไป2อันนะคะ เป็นไส้กรอกคลาสสิก ซื้อจากซูเปอร์สโตร์ที่นี่ จะเป็นชื่อร้านที่มีชื่อว่าเย็บก้าค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราจะเป็นช็อปหลายๆช็อปในบริเวณเดียวกันจะมีแบบหลายๆช็อปเหมือนเซเว่นของเราค่ะ ซื้อง่ายสะดวกซื้อของที่นี่ ในร้านก็จะมีของหลายๆอย่างเหมือนเซเว่นบ้านเราเลยค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่เส้นได้เลยค่ะ และตามด้วยเครื่องปรุง จริงๆแล้วทำเสร็จแล้ว ราเมงเนี่ย แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลย เพราะว่าเขามีรสเผ็ดแล้วก็อร่อยอยู่แล้ว แต่แนะนำให้ใส่น้ำในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ถ้าน้ำเยอะไป มันก็จะจืด เราก็ต้องปรุงค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าน้ำน้อยเกินไปคนที่ไม่ชอบเค็มๆ เขาก็จะแบบไม่อร่อย มันก็จะเค็มไป ก็ต้องกะปริมาณดูว่ามันพอดีแล้ว แล้วก็เติมหรือว่าเพิ่มน้ำเอานิดๆได้เลยค่ะ เพราะว่าใส่น้ำเยอะไปก็จืด ใส่น้ำน้อยไปก็เค็ม เอาแบบที่พอดีพอดีค่ะ จะได้กินแบบอร่อยๆเนาะ เส้นเริ่มนุ่มแล้ว โอเค แล้วก็คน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 ให้ทุกอย่างเข้ากัน เม็ดฟูนะคะ เม็ดฟูวิตามินค่ะ ทานง่าย ตัวจ๋าเองชอบค่ะ เป็นเม็ดฟูละลายน้ำง่าย ละลายแป๊บก็กิน แต่ก็ทานพร้อมกับอาหาร มันก็จะช่วยดูดซึมไปเรื่อยๆ วิตามินซีที่ชอบทาน ก็จะมีวิตามินซี แล้วก็วิตามินรวม มัลติวิตามินค่ะ แล้วก็วิตามินอื่นๆก็เสริมบ้าง หลังจากทานเสร็จเราก็มาดูกันเลยว่าเราจะเห็นตึกเต็มตึกหรือเปล่า โอเคนะคะ ยอดค่ะ เหลือแต่ยอดแต่ไม่เป็นไร หมอกหายไปหมดแล้วเห็นเต็มตึกแล้วค่ะ ไหนๆก็มาแล้วออกไปดูทางม้าลายกับไฟข้ามถนนของที่นี่กันเลยค่ะ และกะว่าจะไปดูของซื้อของกินเข้าห้องนะคะ กลับถึงห้องแล้ว ดูสิคะ ตึกก็จะเปลี่ยนเป็นแสงไฟเรื่อยๆ สวยค่ะชอบ ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่ดูวิดีโอของจ๋าจนจบนะคะ ขอให้มีความสุขกับวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย